เราจะมาดูกันนะคะว่าเราควรจะซื้อ SSF หรือ RMF กันแน่เนี่ยจากหลักวิธีการว่าถ้าเราซื้อแล้วก็เป็นระยะสั้นที่สุด
อืม อืม อ่ะเอาง่ายๆแล้วกันนะคะ เอาอายุเป็นตัวตั้งแล้วกัน
ค่ะ
คือต่ำกว่า 45 ปีเนี่ยจริงๆ SSF น่าจะทำให้เราเอาเงินออกมาได้เร็วที่สุดแต่ถ้าใครอายุเกิน
อืม
45 ปี RMF อาจจะตอบโจทย์นะคะ สามารถถอนได้ตั้งแต่อายุ 55 ปีดังนั้นมันก็จะมีเวลาสั้นกว่า
55 ปี
45 เป็นตัวตั้งนะคะ น้อยกว่าไป SSF มากกว่าไป RMF จบ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งนะคะในเรื่องของการซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีด้วยตามเป้าหมายเราต้องการวางแผนในเรื่องของการเกษียณเลยโดยเฉพาะการที่เราเลือก
อืม
RMF ก็อาจจะเป็นการสร้างวินัยให้กับเราแล้วก็ไปคาดหวังเงินในตอนเกษียณทีเดียวนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าในระยะเวลา
อืม ใช่ค่ะ
10 ปีนี้เรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินออกมา เช่นอาจจะเป็นเรื่องของทุนการศึกษาลูก SSF ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าเช่นเดียวกัน
อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องระวังต้องมั่นใจนะว่าเราทำได้ตามเงื่อนไขจริงๆคำนวณสภาพคล่องตัวเองให้ดี เพราะว่าเงิน SSF กับ RMF เนี่ยลงแล้วอยู่ยาว